คือเมื่อก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนสมมติ
อ่ะ
มาด่าหนูอีน้ำเหรอ
มึงไหลหน้ามึงก่อนตา
เออ
เออ นั่นคือเมื่อก่อน
ตอนนี้สมมติด่าว่าอีโอโร
เดี๋ยวหนูจะค่อยๆปรับปรุงตัวนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ
เจนนี่เนี่ยน่าจะเป็นนักร้องที่ดราม่าเยอะที่สุด
ดีสุด ตอนเราเข้าวงการใหม่ๆเราก็เราก็มั่นพอสมควรเนาะกดกดมันดังนี่
คือเขิมไหม คือเขิมไหม ล่าสุดมันมีข่าวแล้วนะ
มีเรื่องตัดหน้าม้าไง
เออคืออะไรอ่ะ
เป็นลิซ่าไปไปเรียนแบบน้องลิซ่า
คนด่าหนูอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยวันนี้ไม่กล้าปล่อยหน้าม้าเลยกลัวมีดราม่าเนี่ย
คนด่าหนูเหรอ
ด่า
นู่ไปเจอครับผีบ้าอยู่ที่ไหน
วันแรกที่เจอเลยคือวันถ่าย เอ็ม วี
ตอนนั้นนู่โซนแล้ว
ยังยังยังไม่โสด
อ๋อตอนนั้นนู่ยังไม่ตอนที่
ยังไม่โสดค่ะ
มีดราม่าไหมตอนที่มูฟออนเร็ว
โอ้ยปีนิกกี้นุยเปิดตัวตั้งสถานะขอบคนกดแชร์หกหมื่นคนดาวเป็นแสน
เหรอ
ใช่ค่ะ
คนเนี่ยมาบอกว่าหนูเนี่ยโทษนะเป็นปลิง
ครับ อ๋อดูดเลือด
ไปเกาะเจนนี่ไปเกาะดูดเลือด
เรารู้สึกว่าเรา อยาก support เขาแบบว่าดีกว่านี้แล้วก็มีความสุขมากกว่านี้
สนับสนุนโดยอาหารเสริมสำหรับท่านชายราวทูปัญหาชีวิตคู่อันน่าเบื่อจะหมดไป กลับมาฟิตปึงปังอีกครั้ง บำรุงร่างกาย บำรุงเลือดและหัวใจ สนใจสั่งซื้อ แอดราวทู
ข้อต้อนรับน้องสาวครับเจนนี่ได้หมดตาสดชื่น
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีจ้าน้องเจนนี่
อุ้ยหนูตื่นเต้น
พี่ตื่นเต้นมากกว่าจริงๆหนูไม่ค่อยว่างนะหนูอยู่
อยู่นครศรีธรรมราชแล้วก็ถ้าจะขึ้นมากรุงเทพอย่างน้อยต้องมีถ่ายแบบห้ารายการขึ้นถึงจะมาครั้งหนึ่ง
อ่า
อ่าแต่ว่าวันนี้ของพี่เป็นเจ้าแรกเพราะว่าคิดถึงแล้ว
<laughs> ปากว่านเลยน้องเจ้า
อ๋อเราคิดถึงพี่บ่าวเรา
ไม่น้องปากว่าน
อืม
ขอคิวนะวันนี้วันเดียวเท่านั้นถ้าไม่ได้วันนี้กลับใต้แล้ว จริงไหม
<laughs> จริงค่ะก็เหมือนว่าช่วงนี้มันแบบอ่างานเริ่มกลับมาเยอะเหมือนเดิมแล้วค่ะเหมือนสถานการณ์เริ่มคลี่คลายพี่นิกเราก็เลยแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองอีกครั้ง
ปัจจุบันนี้น้องเศร้ายังอยู่บ้านที่เดิมไหมที่เดิมที่ผีเคยไปไหม
ที่เดิมเลยแต่ว่ามันมันใหญ่กว่าเดิมแล้วเพราะว่าตอนนี้ขยายเป็นซี่ลั่งแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ้าน้องลิลลี่
อยู่บ้านได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
อยากเจอแล้วพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเรียกให้พี่หน่อยได้ไหมสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีพี่นิกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วขายเพลงล่ะขายเพลงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผีตาม YouTube พวกน้อง
ค่ะ
น้องตอนนี้ YouTube มันทำซ่องชอง
ใช่ค่ะมี
ถูกไหม
จองของขายเลยแล้วก็มีจองยิวจีนกับยิวทำกับยิว
เออ ได้หมดถ้าสดชื่นนี่คือ
จองเก้าค่ะ
เออคนคนคนชับ
เจ็ดล้านว่า
กันเลย เจ็ดล้านว่า
มัน
และก้อนน้องทำได้ปลื้อและก้อนผีดูนะลูกอะไรคนดูเป็นล้านทุกคลิปล้านทุกคลิป
มันแบบว่า
ทำได้ปลื้อน้อง
มันเป็นรายการรายการที่ว่าประกวดนักร้องแบบเรียวๆมันแบบว่าไม่มีสคริปต์แบบทำเพอๆตามภาษาเด็กตาย
ผีแล่นะผีแล่นะ
ค่ะ
ที่มาตรงสระว่ายน้ำแล้วมีร้องไห้ผีแล่อยู่นะ
ค่ะ <laughs> นี่แหละจริงนะตัวเองวะ
เออ แล่จริง
เสียใจด้วยกับเติ้ลนะคะ รายการเส้นทางเลยแบบว่าเวลาหนุ่ยห้านักร้องเข้าขายเนี่ยหนุ่ยต้องมีการประกวดก่อนเพื่อเรียกกระแสให้เด็กๆแล้วก็ให้เด็กๆแบบมีชื่อเสียงเร็วขึ้นอะไรแบบเนี้ยพี่พอมันมีการแข่งขันเกิดขึ้นนะมันทำให้คนแบบเชียร์อะไรแบบเนี้ย
เออ ตอนนั้นก็คือยอดคือสู้เลยใช่ไหม
สู้เลยคืออ่านึ่งในมาเรงทุกอีพีนะตอนนั้น
เหรอ
ใช่ค่ะดีใจมากกระแสดีมากพี่
แล้วตอนนี้น้องมีน้องในขายหรือว่าศิลปินในขายนี่กี่คน
ตอนนี้มีห้า
ห้าคน
ใช่แต่ว่าปีใหม่นี้จะเปิดรับอีกห้าคาดว่าเนี่ยขายเนี่ยอยากอายุประมาณสิบคนเพราะว่าได้ดูแลง่ายสิบคนเนี่ยเรายังดูแลตัวถึงอยู่
เออ
ถ้าหมากว่านั้นเดี๋ยวเหมือนอย่างที่ผ่านมาและปัญหาเยอะคนเยอะนะถึงเราแบบยังมือไม่ด้วยค่อยๆฝึกค่อยๆทำ
อืม เจนนี่เนี่ยน่าจะเป็นนักร้องที่ดราม่าเยอะที่สุด
ดีสุด
เยอะที่สุดในปีแหลกใต้แหลกกลางสลับกัน
แรงใต้แรงใต้
เริ่มเริ่มทองแดงดราม่าเยอะสุดในบรรดาปีสองปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
จริงไหมน้องวะ
จริงแล้วข่าวไม่ได้พักเลยทำอะไรก็เป็นข่าวไปหมดแล้วก็เหมือนจะโดนแบบโดนด่าเยอะมากค่ะ
มันเริ่มจาก
เอาจริงๆเราก็ยอมรับนะพี่นิกกี้ว่าตอนเราเข้าวงการใหม่ๆเราก็เราก็มั่นพอสมควรเนาะเพราะว่า
ฮึกเหิมไหม
กฎกฎมันดังนี่
ฮึกเหิมไหม ฮึกเหิมไหม
<laughs> คือเราก็คิดว่าอันที่เราทำมันคือร้อยแล้วถูกแล้ว
กูพอตัวนะ
มันใครมาคอมเมนต์ด่าฉันสวนเคย
เหมือนพี่เลยว่ะ
นั่นคือใหม่ๆนะแต่ว่าทุกวันนี้ต่อให้ด่าแรงขนาดไหนก็ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนพี่เลยอะ
คือมันมันเจอมาเยอะจนเราต้องปรับแล้วพี่นิกไม่งั้นเราก็จะโดนด่าแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้
ก็คือเมื่อก่อนนะเราก็เป็นตัวของตัวเอง
ใช่เรา
ใครด่ามา
ใช่เพราะเราคิดว่าที่เราที่เราดังอ่ะเพราะว่าคนชอบที่เราเป็นตัวของตัวเองแต่เราก็อย่าเราลืมคิดไปว่าเออคนชอบก็มีแต่คนไม่ชอบมันก็มีนะ
เออ เออ
อะไรเงี้ยพี่
คือเมื่อก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนสมมติ
อ่ะ
มาด่าหนูอีน้ำเหรอ
มึงไหลหน้ามึงก่อนตา
เออ
เออ นั่นคือเมื่อก่อน
<laughs> อีน้ำเลิกก็คือ
ก็คือเอาตาก็ก็อย่าว่าแบบหน้าไม่สวย
เออหน้าไม่สวยก็เลยด่ากลับว่ามึงก็ไปดูหน้ามึงก่อนสิ
เออนั่นคือเมื่อก่อนเมื่อก่อน
อ่า อ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนด่ามาอีออรอเย็ดแมม
มึงอะไรหน้าเปรต
เออ แต่ถ้าตอนนี้สมมติด่าว่าอีออรอ
เดี๋ยวหนูจะค่อยๆปรับปรุงตัวนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ มันต้องอย่างนี้แล้วอ่ะไม่มีใครอยากโดนด่าตลอดไปถูกไหมพี่แล้วพอเรามาถึงจุดที่ว่าเราก็มีแบบผู้ติดตามเยอะแล้วมีอะไรเงี้ยเราก็ควรที่จะปรับตัวให้คนแบบรักมากขึ้นแต่ว่ามันก็มันยาก
เออ อืม ไม่ไม่ไม่คือเมื่อก่อนเดี๋ยวเวลาใครด่าเราเราด่ากลับก็จะไม่เป็นไรไงเพราะว่าเราด่าเฉพาะในช่องเรา
ใช่ ใช่
ถูกไหมแต่พอมันเป็นข่าวระดับประเทศอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็จะมีแบบว่าพี่น้องจากที่อื่นมาแล้ว
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้มี TikTok ที่แบบพร้อมจะแคปวิดีโอของเราท่อนที่เราแบบไม่น่ารักเนี่ยไปลง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงก็จริง
หรอ
เราอาจจะพูดดีมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เราลองพลาดพูดแบบผิดพลาดสัก สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเอาตรงนั้นไปลง TikTok แล้วทัวร์ก็จะลงบุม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 กันแบบ คือเดี๋ยวนี้มันโซเชียลมันเข้าถึงเราง่ายมากไงพี่
เออ เออ
อืมแล้วเราทำงานกับตรงเนี้ยเราแบบประมาทไม่ได้เลยแต่ว่าหนูก็พูดตรงๆว่าทุกวันนี้ก็ยังมีข้อผิดพลาดนะคือมันมันไม่พลาดไม่ได้หรอกเราอยู่กับโซเชียลตลอดเวลาค่ะ
อืม น้องแต่ว่าไซอ่ะไอช่องได้หมดสดชื่นอะคนตามเจ็ดล้านกว่าเยอะแล้ว
อ่า ค่ะ
แล้วทำไมถึงแยกมาทำช่องยิวเจนอีกช่องหนึ่ง
ก็คือว่าเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าการที่เราเปิดตัวกับแฟนคนเนี้ยมันไม่ได้แปลว่าแฟนคลับเราเนี่ยเขาจะ move on ทุกคนและไม่ได้แปลว่าคนเนี่ยเขาจะยอมรับในตัวของยิวเจนทุกคน
อืม แสดงว่าแฟนคลับในช่องเนี่ยก็จะมีแฟนคลับของ
มีมีรวมๆกันเลย
พี่คนเก่าอยู่
ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยคิดว่าเราควรที่จะทำช่องแยกเพื่อให้เกียรติเขาถ้าสมมติว่าใครชอบยิวเจนเนี่ยก็คือมาดูได้ที่ช่องใหม่
อ่า อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชื่นชอบอะไรเงี้ยเขาก็ยังสามารถเสพช่องเก่าได้อาจสมมุติว่าเขาแบบยังไม่ยอมรับยิวเจนใช่ไหมแล้วเราลงคลิปในช่องเก่าเยอะๆเขาอาจจะ
อืม
unfollow เราก็ได้
อ๋อ
เพราะว่าเขาแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยพี่แต่ต้องให้เวลาแบบพิสูจน์ไปเรื่อยๆเนาะ
อ๋อ อ๋อหนูก็เลย
แยกช่องออกมา
แยกมาเลย
ใช่ค่ะทำได้ประมาณตอนนี้เดือนกว่า
แล้วพี่พี่ถามได้ไหมน้อง
ๆว่า
แบบยิ้วนี่น้องยิ้วนี่นี่เขาก็เป็นคนตายเมื่อ
คนตายคนอาจใหญ่
คนหาดใหญ่แต่นู่เป็นคนคอน
มัน
นู่ไปเจอครับพี่บ้าวยิ้วที่ไหน
วันแรกที่เจอเลยคือวันถ่าย เอ็ม วี
ครับตอนนั้นนู่โซนแล้ว
ยังยังยังไม่โสด
อ๋อตอนนั้นนู่ยังไม่โทษที
ยังไม่โสดมันคือพบกันกับแบบใน part ของการทำงานปกติแต่ว่าบังเอิญว่าเจนเนี่ยจะมามีปัญหาในช่วงหลังจากนั้นซึ่งแต่ว่าในวันถ่าย เอ็ม วี เนี่ยเราก็จะมี contact กันไว้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่ยอะไรเอ่ยอะไรแบบเนี้ยพี่
อ่า
ซึ่งก็จะแบบพูดคุยกันสนิทกันเรื่อยๆแต่ว่าช่วงที่เจนมีปัญหาหนักๆเลยนั่นแหละก็คือเหมือนว่าเข้ามาเป็นที่ปรึกษาก่อนแหละ
อ่า
ซึ่งก็เราก็ชื่นชอบต่างคนก็ต่างชอบ
เอ็ม วี นี่ตอนนั้นคือน้องยิวเข้ามาทำไรมาเป็นพระเอกเออ
มาเป็นพระเอกค่ะแต่ตอนนั้น
นู่เลือกเองไหม
ไม่ค่ะผู้จัดการเลือก
<laughs> จริงไหมนู่เลือกเองไหม
ผู้จัดการเลือกหน่วยยันพูดว่าใครอยากสมัครพระเอก เอ็ม วี มาคอมเมนต์รูปไปเลยเดี๋ยวเราจะเลือกสิบคนซึ่งทีนี้ก็เลือกมาสิบคนแล้วก็มานั่งกรองกรองกรองซึ่งผู้จัดการมันเป็น
เออ อ่า
เอฟ ซี ของยิวเพราะยิวใน TikTok เขาก็มีชื่อเสียงอะไรมียอด follow ซึ่งนี่ก็เลยโอเคเอาคนนี้ก็มาเล่นกันแต่ว่าวันถ่าย
ครับผม
เอ็ม วี คือยังไม่ได้ปิ้งไม่ได้ปากอะไรกันเลยคือเจนั่นก็ต้องให้โสดก่อนอ่ะไม่งั้นก็เรารู้อยู่เลยว่าคือเราทำอะไรเราก็ผิดถ้าเราไม่โสดนั้นเราก็ไม่กล้าหรอกพี่
อ่า ถ้ายังไม่เคลียร์ของเขานะก็ยังไม่กล้า
ถูกต้อง
อ๋อแต่พอเริ่มมีปัญหานี่ก็คือ
ปัญหาชีวิตในครอบครัวนี้แหละ
เขาก็มาเป็นที่ปรึกษาใช่ใช่ใช่เขาถึงเข้ามาเป็นที่ปรึกษาได้
ใช่ค่ะแต่ว่า ก็คือว่าเหมือนวันถ่าย เอ็ม วี เนี่ยเราก็สนิทกันพอตัวซึ่งเราก็คือลืมไว้ใจนะมันกินข้าวกินอะไรกันถ่าย
ครับ อืม
เอ็ม วี เสร็จอะไรแบบเนี้ยเราก็สนิทจนพอตัวจนเรารู้สึกว่าสัมพันธไมตรีดีขึ้นซึ่ง
อ๋อ
เราเนี่ยปกติเป็นคนอยู่คนเดียวไม่ได้
อ๋อ
ซึ่งพอโสดก็คือต้องมีคนคุยนี่แรงตรงๆว่าพอมีคนคุยซึ่งเราเป็นคนชัดเจนเราไม่ชอบปิดบังใคร
เออ ครับ
พอใช้ก็คือใช้ก็คือบอกถ้าวันนึงไม่ใช้ถ้าอีเหลือก็คอยบอก
เออ
คืออยากตรงๆงั้นมันไม่อยากปิดบังอะไรนั่นพี่อยากบอกทุกคนแต่ว่านั่นแหละคนมันก็รับไม่ได้อยู่ดีแล้วนะเพราะมัน move on เร็วอ่ะมันเป็นอะไรแค่ช่วงเดือนสองเดือนเองอ่ะช่วง move on ตรงนั้นอ่ะค่ะ
มีดราม่าไหมตอนที่ move on เร็ว
โอ้ยปีนิกกี้หนุ่ยเปิดตัวตั้งสถานะคบคนกดแชร์หกหมื่นคนดาวเป็นแสน
เหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขา มองไปในมุมที่ว่า move on เร็วเกินไป แล้วก็เหมือนคิดว่าเป็นมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่ามองเราว่าเป็นผู้หญิงเจ้าชู้คบซ้อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ว่าณช่วงที่เราเปิดตัวเมื่อสี่เดือนที่แล้วอ่ะเราก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วหนูก็เลยเลือกที่จะไม่ตอบโต้อะไรเลยก็แล้วแต่ความคิดใครความคิดมันเราไม่ห้ามกัน
เออ อืม ครับ เออ
สิ่งหนึ่งที่เราก็บางทีเราอยากอธิบายว่าเรื่องของการเปลี่ยนแฟนมันมันมีทั่วไปเนาะของของโลกใบเนี้ย
อืม ครับ
มันไม่ค่อยมีใครหรอกที่แบบคบคนเดียวตั้งแต่เด็กจนถึงแก่เลยอะไรเงี้ยมันมันเป็นทุกคนคนจะมีเหตุผลส่วนตัวแล้วหนูก็มีเหตุผลส่วนตัวเหมือนกันแต่ว่าเหมือนวันนี้เราก็อยู่กับมันได้แล้ว
อืมอืม
แล้วก็ทุกคนก็เริ่มเปิดใจมากขึ้นหนู
หน่อยใจไหมน้อง
อุ้ยเอาจริงๆสองปีเนี้ยร้องไห้จนแบบแทบจะน้ำท่วมบ้านแล้วอะร้องไห้จนจนเหนื่อยแล้วพี่นิกร้องจนถาม
ครั้งไหนที่ร้องไห้หนักที่สุด
ตอนตอนกระแสเรื่องพ่อ อันนั้นร้องไห้หนักที่สุดในชีวิต
เขาห้าว่านู่ทิ้งพอ
ใช่หาว่าหนูเนรคุณ
เออ
ตอนนั้นคือเป็นอะไรที่มัน sensitive มาก แล้วก็มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากพี่ แล้วหนูกับพ่อก็คือไม่ได้คุยกันเลยช่วงหนึ่ง
อืม
จากที่เราคุยกันอยู่ปกติ พอเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังอะไรเงี้ย จริง ๆ คือเราช่วยแต่เราแบบไม่ได้ช่วยทั้งหมดพี่นึกออกไหม
เข้าใจ
แล้วอีกอย่างการช่วยพ่อของหนูอะเราก็ต้อง save ความรู้สึกแม่
อ่า
อันนี้คือหนูบอกทุกคนมาตลอดว่าจริง ๆ แม่เนี่ยห้าม
ครับ
แต่ว่าใช่ห้ามหนูไปยุ่งไปเกี่ยวเลย
ห้ามช่วยเลย
แต่หนูก็ใช้
เหมือนบ้านพี่เลยวะ
แต่หนูก็ใช้คำพูดว่าแบบ
เหมือนบ้านพี่เลย
ขอนะแม่คือดังมาขนาดนี้แล้วคือ
อืม
แต่หนูเข้าใจแม่นะ
อืมอืม
คือเขาก็ต้องแบบว่ามีเหตุผลของเขาอะ
พ่อกับแม่หนูนี่คือแยกทางกันนานละ
ตั้งแต่หนูเดือนสองเดือน
เหรอ
ใช่แล้วแม่ก็แบบเลี้ยงหนูคนเดียวมา แล้ววันหนึ่งพอเราต้องแบบมาเลี้ยงพ่ออะไรเงี้ยแม่ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับแกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือพอเกิดได้สองเดือนปุ๊บ
อ่า
พ่อก็เลิกกับแม่
ใช
แล้วก็ชีวิตหนูเหมือนละครเลยจริงแม่ก็คือหนูร้องเพลงครั้งแรกหาเงินให้แม่ตั้งแต่อายุกี่ขวบนะ
่ อ่าตอนปสี่ปห้าร้องร้องเพลงแล้วก็รำมโนราเป็นแดนเซอร์หาเงิน
เออ เออ
ใช่แล้วเราก็อยู่กับแม่มาตลอด แต่ว่าอันนี้คือขอพูดตรงๆว่าเราก็ไม่โทษทั้งพ่อและแม่เนาะเราเชื่อว่าตอนนั้นเขาก็มีเหตุผลของเขาใช่
ครับ มันเป็นปัญหาของเขา
แต่ว่าณตอนนี้อ่ะในวันที่เรามีชื่อเสียงมีทุกอย่างแล้วหนูก็ขอเปิดใจกับแม่ว่าขอโอนตังค์ให้พ่อทุกเดือนนะแม่ ขอแค่นี้
เหมือนพี่เลยวะ
จริงไหม
พี่ก็ต้องโกหกแม่
จริงเหรอ
เออเพราะว่าเหมือนกันคือพ่อกับแม่ผมอะเลิกกันเหมือนกัน
ค่ะ
ผู้ใหญ่พอเขาทะเลาะกันอะเขาก็ทะเลาะกันมันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะเราเป็นลูกอะสมัยก่อนนะเงินพ่อก็ไม่ค่อยได้ให้หรอก
ค่ะ จริงเหรอ
ให้แต่แม่
เออ
พอวันหนึ่งเราคิดว่ามีเงินประมาณหนึ่งแล้วอะ
ค่ะ
ก็เลยต้องให้พ่อทุกเดือน
ใช่
คือสัญญากับพ่อไว้ว่าต่อจากนี้ไปขอให้เงินพ่อทุกเดือนแต่ไม่บอกแม่ไม่บอกก่อน
ใช่ แล้วตอนนี้รู้ยัง
ไม่บอกตอนนี้รู้แล้วตอนแรกเริ่มจากโกหกก่อน
เหมือนกัน
โกหกว่าให้เงินน้อยให้นิดเดียวแม่แม่ให้เขาแค่เดือนละแบบห้าพันนะถือว่าแม่ก็บอกแม่ให้ทำไม
จริง จริงจริง อ่ะ
ถูกไหมมึงเอาเงินมาให้กูดีกว่าเพราะกูเลี้ยงมึงถูกป่ะ
จริง
แม่พูดอย่างนี้เลยแล้วบอกแม่ห้าพันให้เขาไปเถอะ
จริง ค่ะ
นะบุญจะได้ช่วยลูกแต่จริงๆเราก็ให้มากกว่านั้นแหละ
เป๊ะมาก
เออ
แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังแล้วเพราะว่าแม่ก็สบายแล้วทีนี้หนูขอโอกาสตรงเนี้ยเพราะยังไงถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีหนูอะ
ครับ อืม
เราก็เลยขอตรงนี้แล้วแม่ก็โอเคแล้วพี่แต่ว่าแค่อยากพูดถึงให้ได้ยินบ่อยๆแค่นั้นแหละค่ะ
แล้วพวกพงพวกเพลงอ่ะตอนนี้ได้ออกบ่อยๆเหมือนเดิมไหม
ออกค่ะแล้วก็เนี่ยเหมือนล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงคู่กับยิวไปตอนนี้สามล้านวิวแล้วเก็บรักไว้นานๆพี่เป็นคนที่
หนู in love มากนะ เจนนี่
มีความรู้สึกอะไรจะทำแบบนั้น
หนูคลั่งรักมากแล้วหนูนะ
ใช่ คือเรารู้สึกว่าเราไม่ควรปล่อยเวลาให้มันว่างเปล่าไม่คุ้มค่า เราเต็มที่กับมัน
เออ
ถ้าวันหนึ่งไม่ใช่ก็ถือว่าที่ผ่านมาไม่ต้องมาเสียดายทีหลัง
อืม
ว่าฉันไม่ทำอย่างนั้นให้เขาฉันไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ เราก็เลยเต็มที่ค่ะ แล้วถ้าเราจริงใจกับใครไปก่อน ถ้าเราไม่ได้รับความจริงใจกลับมาเราค่อยถอย
เออ
แต่ถ้าเราได้กลับมาเรา happy เรามีความสุขเราก็สานต่อ
ทำไมยิวนี่ถึงเราถึงคลั่งรักเขาไปสุดๆเขาเป็นยังไง
เขาเป็นคนที่ขี้อ้อน และทำให้เรามีความสุขหายเหนื่อย
อืม
แล้วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เราได้หลาย
อืม
ๆ เรื่อง
ครับ
เช่นเรื่องค่ายเรื่องอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็จะมานั่งดูว่าในที่ผ่านมาเราเจอข่าวอะไรบ้าง แล้วเขาก็จะมาดูว่าเราควรปรับตรงไหนบ้าง
เออ
ไม่ควรรับเด็กเยอะเกินไปนะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่
เอาเอาเหรอ อ๋อคือเขาเขามาช่วยวิเคราะห์เลย
ใช่ คือหนูไม่มีที่ปรึกษาเลยนะชีวิตหนูมีแค่แม่
ครับ
ซึ่งแม่เนี่ยก็ไม่ได้ให้คำปรึกษาได้ดี
อืม
เพราะว่าเป็นเรื่องค่ายเพลงแม่ไม่เข้าใจ
เออ
แล้วพอมีเขาเข้ามาคุยก็นั่งคุยกันนั่ง list กัน คือคุยกันทุกคืนนะพี่ว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรให้ดีขึ้น ทำยังไงให้คนรักมากขึ้น ค่ายจะต้องไปทางไหน
เอออยากรู้ว่าเขาวิเคราะห์หนูว่ายังไงมั่ง
เขาพูดตรงๆว่า
หนูต้องปรับอะไร
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าหนูเป็นคนแรง เขาบอกว่าสิ่งแรกที่หนูต้องปรับคือคำพูด
อ่า อืม
พูดต้องแบบพูดจาเพราะกว่านี้ แล้วก็น้ำเสียงน่ะ ต้อง
นุ่มๆ
นุ่มๆกว่านี้
พอตอนแรกแบบว่ากระโชก
ใช่ เหมือนเรามั่นใจแล้วคนก็รู้สึกว่า
โฮกฮาก เออ มันมันมันหน้ามันโหนก
ไม่ชอบอีนี่มันหน้า
เออ
ก็จะแบบได้ค่ะ โอเค
อ่า
แต่ว่ามันก็ยังติดนิสัยพูดเร็วบ้างอะไรเงี้ยพี่นิก
อืม
แต่เราก็มองว่าโอเคสิ่งที่เขาเตือนมันคือเรื่องจริงนะบางทีเขามองนอกสนามอ่ะเขาเห็นมากกว่าเรา
ครับ อืม
เราอยู่ในสนามเราไม่รู้หรอกว่า
เราไม่รู้ตัวเอง
ใช่ แล้วแม่ชอบลิลลี่ชอบก็ถือว่า happy แล้วค่ะ
แต่ลิลลี่ก็โตขึ้นเยอะนะ
มาก
โตแล้วนะลิลลี่อะ
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวเองอะเท่าไหร่แล้วลิลลี่เท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดค่ะ
มห้า
มห้า
มีหนุ่มยัง
ก็มีคนมาจีบบ้าง
เหรอ
เขาก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆค่ะ คนนี้มาจีบคนนั้นมาจีบ และเขาชอบพูดว่าเขาเอาจริงไหมนี่
อ่า
เขาเอาจริงไหมรู้ว่าเราดังวะแต่เราไม่ช่วยนะอะไรแบบเนี้ยลิลลี่มันจะชอบคิดว่ามันไม่สวยแล้ว
อ่า อ่า คือเขา เออเข้ามาเขา
กลัวว่าคนจะมาหลอก
เออ
เอ็นดูนี่แล้วหนูก็บอกว่าเราเป็นยังเป็นเด็กแล้วก็ยังทำงานอีกก็คือค่อยๆคุย เป็นเพื่อนกันได้ปรึกษากันได้แต่ถ้าใครเริ่มแบบว่ามีเข้ามาแล้วให้ซื้อของให้ยืมตังค์นั่นอย่าไปยุ่งนั่นคือไม่ใช่แล้ว
อืม เออ เคยมีไหมผู้ชายมาขอแบบว่ายืมตังค์
มีมีให้
แบบหนูมีไหม
ของหนูก็มีค่ะ มีเยอะเหมือนกัน
หนูให้ไหมลูก
ไม่ให้ ด้วยความที่เราเคยจนน่ะจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
มันต้องคิดหน้าคิดหลัง ถ้าสมมติว่าลำบากจริง ๆ เป็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยได้อยู่แต่มันถ้าเข้ามาจีบแล้วแบบเดือดร้อนขอยืมตังค์เธอได้ไหมอะไรเงี้ยไม่มีไม่ให้
อืม เมื่อก่อนที่บอกว่าเคยจนเนี่ยจนถึงขนาดไหนเจนนี่
นอนศาลาไม่มีข้าวกิน นอนศาลาข้างทาง
ข้างถนนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วเหมือนเมื่อวานมีตลาดนัด พอวันนี้เช้าอ่ะไปเดินตลาดนัดเพื่อหาเหรียญเก็บเหรียญ
คือเมื่อก่อนเนี่ยคือต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ
ย้ายเรื่อยๆค่ะ
เพราะอะไรหนีหนี้
ใช่ชุดพละนี่มีเป็นคอลเลกชันเลย ชุดโรงเรียนเยอะมาก <laughs> เริ่มโตขึ้นก็เริ่มทำงานใช้หนี้ให้แม่เลย แต่ว่าเพิ่งมาเป็นความโชคดีก็คือตอนมีชื่อเสียงที่แบบชำระหมดแล้วตอนนี้ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวที่แบบมีทวงหนี้เห็นไหมพี่ที่มีข่าวออกมา ก็มีบ้างก็
หนูหนูข่าวเยอะข่าวเยอะมากจนแบบว่าไอ้เหี้ยข่าวอะไรอีกแล้ววะล่าสุดมันมีข่าวแล้วนะ
ใช่ มีเรื่องตัดหน้าม้าไง
เออคืออะไรอ่ะ
เป็นลิซ่าไปไปเลียนแบบน้องลิซ่า
คนด่าหนูอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยวันนี้ไม่กล้าปล่อยหน้าม้าเลยกลัวมีดราม่าเนี่ย
<laughs> คนด่าหนูเหรอ
ด่าแต่จริงๆพี่จำได้ไหมหนูตัดหน้าม้าตั้งแต่เจอพี่ปีที่แล้วแล้ว
นานแล้ว
ใช่คนก็โยงอีก
การเรียนแบบลิซ่าไม่แปลกนะเพราะเราภูมิใจ
ใช่แล้วหนูชอบน้องเขา
เราเออแล้วก็เราก็แบบว่าอยากจะเต้นอยากจะ cover
อยากจะเหมือนเขาอยากเก่งเหมือนเขา
เออเหมือนเราแบบว่าเราภูมิใจอะที่ประเทศชาติเรามีคนแบบลิซ่า
อะไรอย่างเงี้ย จริง แต่พอมันเป็นเจนนี่ไง
คนอื่นทำเต้น cover ไม่ปลื้อ
ไม่ปลื้ม
แต่ถ้าเจนนี่ทำผมหน้ามา
โต้ยแล้ว
ช่วยแล้ว
ช่วยแล้ว
โดนด่าแล้ว
โดนด่าพี่แบบอืมเละมากแล้วเป็นอะไรที่เธอมันแค่สัมภเวสีอย่ามาเทียบกับลิซ่าของฉันนะ
เออ
เราแบบอุ้ยนี่เราไปฆ่าเขาหรือเปล่าวะเนี่ย
เออ
เออเธอมันอะไรนะระดับงานวัดอย่ามาเทียบกับระดับโลกคือเรารู้ว่าเราอยู่ระดับไหนเราไม่กล้าไปเปรียบเทียบหรอกพี่แต่เราแค่ชื่นชอบบางครั้งอ่ะ
เออ ครับ
ใช่แล้วเหมือนตอนน้องปล่อยเพลงเงี้ยหนูก็มีแชร์เพลงของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคอมเมนต์มาประมาณแบบ ฟังไม่รู้เรื่องแล้วอยากจะแชร์เพลงเขาอีกอะไรโอ้ยเหมือนล่าสุดที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวแถวอ่ารังสิตไรเดอร์บริษัทหนึ่งด่าสวนลับหลังเลย โทรหาเพื่อนมึงอีเจนนี่ตัวจริงแม่งหืมน่าเกลียดมากตัวตัวจริงก็ไม่สวยทุเรศผิวนี่มึงอย่าพูดอย่างเงี้ยแบบเราแบบ เฮ้ยขอขึ้นรถก่อนได้ไหมอ่ะคือเราแบบแม่เราก็ยืนอยู่แล้วแม่เราเสียใจมาก
เหรอ ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิง
แต่จริงๆเราก็ไม่ได้อยากให้ใครมาเกลียดเราหรอก
จริงพี่นิกหนูพยายามปรับตัวเยอะมากคือหนูอยากจะบอกทุกคนผ่านช่องพี่นิกเลยว่า
เออ
ทุกครั้งที่โดนด่าทุกครั้งที่โดนตักเตือนอะไรเงี้ยเราเก็บมาเข้าสมองหมดแหละมันไม่มีใครหรอกที่แบบไม่รู้สึกอะไรเลยมันไม่มีแล้วเหมือนวันนี้เรามีทุกอย่างแล้วอ่ะสิ่งที่เรายังขาดคือเราทำยังไงให้คนรักเรามากขึ้นแค่นั้นเองหนูพยายามปรับทั้งเรื่องคำพูดการวางค่ายเกี่ยวกับกฎหมายทนายอะไรคือเกี่ยวกับค่ายเพลงน่ะเราก็พยายามมาปรับอะไรใหม่หมดเพื่อให้ข้อผิดพลาดมันน้อยที่สุดแต่ว่าด้วยอายุเท่านี้มันมันพลาดเยอะมากจริงๆอ่ะ
อืม อืม อืม
คือเราเราไม่เคยทำอ่ะพี่
ไม่แต่ว่าหนูเซ็กซี่ขึ้นนะพี่ตามอินสตาแกรมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้มีชุดว่ายน้ำว่ายน้ำนะ
มีพี่หาชุดว่ายน้ำเหรอ
นี่ชุดว่ายน้ำอ่ะนี่ เซ็กซี่เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอเล่น TikTok กับเจนนี่ด้วย
ได้เลย
เพราะเจนนี่คนตาม TikTok เท่าไหร่
สิบสามจุดห้าค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
สิบสามจุดห้าล้านบางคนก็ติดตามไว้แบบว่าให้กำลังใจบางคนติดตามไว้ด่าอย่างเงี้ยเราก็ดีใจนะพี่อย่างน้อยเขาก็ฟอลเรา
อย่างน้อยคนด่าก็เพิ่มยอดวิวไว้แล้ว
จริง
อาจจะคิดไปอย่างนั้นนะนะ
จริง
บางคนคนด่าเป็นแฟนแฟนพันธุ์แท้นะ
รู้หมด
มันมีคนที่แบบ ดี เอ็ม มาหาพี่อ่ะอยากให้หนูอ่านเหลือเกินหยาบคายแต่พี่อ่านแล้วพี่มีความสุขว่ะน้อง
ทำไมอ่ะ
มันแฟนพันธุ์แท้ทุกวันหนูดูดิ
ยาวมาก
ดูดิแนะนำชีวิตพี่ด้วย
อุ้ย
ดูดิ
แรงมีคำแรงมาก
ใช่ดูดิ
พี่นิกรับได้ไงอ่ะ
ด่าแรงเลยดูดิ
เอาจริงๆจะพันบรรทัดแล้วน่ะ
โอ้โหมันพิมพ์ด่าทุกดูดูพิมพ์ด่าดิ
แล้วคำพูดคือหยาบมาก
หยาบมากเลย <laughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
โอ้ ยอมรับ ยอมรับพี่ชาย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะต้องแบบว่า
มันอยู่ไหน
กูต้องหาให้เจอมึงอยู่ไหน
ไม่รู้จักกูซะแล้ว
เออ อ่ะใครที่ดูอยู่ด่าครับผมได้สองเดือนนะไม่ด่ากลับสองเดือน
จริงไหมเนี่ย
สองเดือนระบายอารมณ์มา
เอ้ย
พิมพ์ระบายอารมณ์มา
<sighs> สนุกดีค่ะ ไม่ได้มานั่งคุยแบบนี้กับใครนานมาก
เหรอ
ใช่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็แอบกลัวๆว่าจะมีดราม่าเกิดขึ้นบ้างไหมพี่นิกช่วยด้วยนะ ถ้ามี
โอ้โหหนูพี่จะไปช่วยอะไรหนู
เดี๋ยว นึกว่าโอ้โหเจนนี่พี่ปกป้องน้องสาวอยู่แล้ว
เจนนี่ เจนนี่
พี่จะช่วยเลย
ได้พี่ จะให้พี่ไปช่วยอะไรหนู หนูเนี่ยอันดับต้นๆของประเทศพี่ก็อะถัดมาสามสี่อันดับละถ้าเรื่องดราม่าละอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอไปนั่งคุยกับน้องยิวหน่อย
เรื่อง ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็หนูเปิดรถตู้ของหนูได้ไหม
ใช่ค่ะคันนี้อีกคัน
อ่าแล้วก็เดี๋ยวถามยิวเลย
อืม
ว่ายิวคือใครทำงานอะไรมีธุรกิจอะไรมั่ง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปหาน้องยิวครับผม
ได้เลย
น้องยิวสวัสดีครับน้องยิว
ครับพี่สวัสดีครับ
มาคุยกับน้องยิวหน่อยแล้วก็โกบอยด้วย
สวัสดีครับ
เมื่อกี้แอบสัมภาษณ์อยู่
<laughs>
กว่าเขาจะมาเป็นแฟนกันได้ก็ผ่านอะไรผ่านผ่านดราม่าเยอะ
ดราม่าเยอะ เขาบอกว่าที่เขาเปิดตัวเนี่ยคนแชร์หกหมื่นคนด่าอะไรให้ไทย
คนด่ากูว่าน่าจะเกินหกหมื่นอะ
เขาบอกคนด่าแสนนึง
พี่วายรู้อีกแล้ว
แสนนึงอะเห็นป่ะคุณนิกกี้คุณถามให้หน่อยผ่านเรื่องราวแบบเนี้ยมาได้อย่างไรเรื่องราวพวกดราม่าประเด็นดราม่าจากกระแสสังคมที่เขาต่อว่าเออมันผ่านไม่ได้สอนหน่อยสอนลูกชายโกบอยหน่อย
แล้วก็เมื่อกี้คุยกันแล้ว
ว่า
ถ้าดราม่าเยอะอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยเขา
เออเขา
แต่ถ้าถัดมาสักสามสี่อันดับเนี่ยอาจจะเป็นผม นี่เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ข่าวเลยเนี่ยเพราะคนเนี่ยมาบอกว่าหนูเนี่ยโทษนะ
เออ
ครับ
เป็นปลิง
อ๋อ
ไปเกาะเจนนี่ไปเกาะดูเลือดแตกโกบอยจำได้ไหมที่ดินที่ใต้เราอะ
ดูดเลือดอ่า ครับ
ที่เราขับรถไปที่ใต้อะแล้วเราบอกว่าเฮ้ยซอยนี้ดีนะมีร้านอาหารใหญ่ๆอะ
เออ เออ เออเออ
ทางขวามือตรงข้ามเซ็นทรัลอะ
ร้านเขาเหรอ
ร้านน้องเขา
อ๋อเหรอร้านคุณเหรอ
ครับ
ค่ะ
ร้านอาหารวังรุ่มเมือง
เฮ้ยร้านนี้มันมีตั้งมาตั้งนานแล้วนะใช่ป่ะ
วังรุ่งเมืองใช่ค่ะ มีสองสาขา
โอ้นี่ร้านคุณเหรอ
ครับ
ไม่น้องยิวคือจริงๆหนูก็มีร้านอาหารอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับของเป็นธุรกิจเล็กๆของครอบครัวที่บ้านครับ
คบกับเจนนี่มาสี่เดือนห้าเดือนเป็นยังไงมั่ง
อยู่ด้วยกันได้มีความสุขครับคือคิดอะไรเหมือนกันชอบอะไรเหมือนกันทำอะไรก็เหมือนกันเรารู้สึกว่าเรา
ครับ
อยาก support เขาแบบว่าดีกว่านี้แล้วก็มีความสุขมากกว่านี้เรื่อย
จริงๆสังคมอะโกบอยอยากให้ดูมุมของเจนนี่นะมุมที่เป็นเด็กทำมาหากินได้ประสบความสำเร็จนะถือว่าประสบความสำเร็จไหมนิกกี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โหยิ่งกว่าประสบความสำเร็จ
ใช่ป่ะ
ถ้าเรามองเขานะไม่ชอบเรื่องอะไรก็ตัดทิ้งไปแล้วกันมองเฉพาะตัวอย่างที่ดี
ใช่
ของเจนนี่แล้วกัน
หน้าแบบคุณเนี่ยถ้ามองเขาจะมองอะไรคุณในมุมที่ดีของคุณอ่ะ
เรื่อง
นี่คือมุมดีของคุณ
เป็นรายการที่พูดตรงแล้วก็เลียวมากจริงๆ
ขอบคุณมากนะ
เออ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณมากนะวันนี้น่ารักมากเดี๋ยวให้น้องไปกินข้าว
ค่ะ
เอฟ ซี ถามว่ากูยังไม่ดูรถพี่เจนนี่เลยไอ้เฮีย
เอออ่ะดูสักหน่อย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 มา
มึง เข้ามาคุยข้างในดิ
มีชื่อเพลงทุกเพลงของเราอยู่บนรถค่ะ เพื่อเพื่อบอกตัวเองว่าที่มีวันนี้ได้ก็เป็นเพราะผลงานเหล่านี้ที่เราสร้างมา
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
เจนนี่มีวิธีปรับตัวเรื่องของเป็นเจ้าของค่ายเพลงไปเล่นสดต่างๆหนูเปลี่ยนเป็นคนที่ไลฟ์สดอะไรนะร้องเพลงออนไลน์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นรุ่นแรกๆเลยนะ
ใช่ค่ะทำคอนเสิร์ตออนไลน์ค่ะ
เหรอ
คอนเสิร์ตออนไลน์เนี่ย
แล้วมันได้เงินยังไงเจนนี่
อืม
หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เยอะขนาดนั้น เราเปิดขายบัตร ร้อยห้าสิบ คอนเสิร์ตแรกออนไลน์แรกในชีวิตเนี่ยขายได้เกือบสองล้านค่ะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยเด็กสมัยนี้ไอ้สิ่งแบบเนี้ยมึงต้องมาดูมา
หนูไม่คิดเลยว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้คือเราตั้งใจทำแค่ว่าให้ลูกน้องได้มีกิน
ครับ
ให้ลูกน้องได้มีงานมีเงินในช่วงโควิดแค่นั้น
อืม
แต่สรุปโอ้โหได้เยอะมาก
เออดูดิ
แล้วทีนี้เราก็แบบปรับเงินปกติลูกน้องได้เท่าเดียวพอทำออนไลน์ก็ให้ห้าเท่า
ทำไมมันถึงมีข่าวว่าแบบว่าเจนนี่ไม่ค่อยให้เงินให้ทองน้องในค่ายก็เลยต้องออกกัน
เออ
ไม่ไม่จริงค่ะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราให้ในความเขาเรียกว่าพอสมควร
อืม ครับ
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าหนูขออนุญาตพูดตรงๆว่าคือกว่าที่เราจะมีวันนี้ได้มันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรวันหนึ่งน้องๆในค่ายอาจจะได้มากกว่าเราก็ได้แต่ต้องใช้เวลาใช้ประสบการณ์นิดนึงค่ะ
อืม เออ อืมถูก
อืม
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าน้อยจนน่าเกลียดเพราะถ้าน้อยจนเกินไปเราก็อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ
ปะล่ะ
ไม่เป็นไรถือว่าทุกอย่างเป็นประสบการณ์
ค่ะ
ครับ
ชีวิตแล้วก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆแค่นี้
อ่า
ค่ะ
ก็เก่งมากแล้วเก่งกว่าพี่ตั้งเยอะ
เก่งมากๆเก่งกว่าโหเก่งกว่าหลายๆคนอะ
เก่งกว่าเราตั้งเยอะกูบอย เด็กอายุยี่สิบหกเก่งกว่าเราตั้งเยอะ
ใช่เดี๋ยวจะมีโอกาสมา featuring เอ่อฮิปฮอปกับ
ไป
นิกคุณนิกกี้
ฮิปฮอปได้ไหม
ฮิปฮอปฮิปฮอป
ทำเพลงเลย
ฮิปฮอปใต้
โย
เอาไหมล่ะ
ครับอ๋อ
เอาไม่พี่
ได้แต่ว่าเดี๋ยวไปคุยกับพี่ฮอตก่อนพี่ฮอตจับมือก่อนแล้วไม่ทะเลาะกันนะ
อ่าไปทะเลาะกันนะ
อ่าเพลงออกไม่ทะเลาะกันนะเพลงออกไม่ทะเลาะกัน
ไอ้สัตว์
ไม่ต้องไปนั่งคุยรายการพี่หนุ่มนะ อ่ะเคลียร์กันให้จบก่อน
ลาบเร็ว
เออรับแล้วนะเออ
อ่ารับแล้ว
โอเคขอบคุณมากน้อง
โอ้ดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิลลี่มาแล้วมาหนึ่งมาหนึ่ง
เออขอบคุณมากยังไงโกอะไร
เออลิลลี่มา
อ๋อลิลลี่เหรอเออลิลลี่มา
โอ้โห
แล้วผิดคน
อ่ะ
ลิลลี่
เอ้า
ลิลลี่อยู่นู้นลิลลี่ลิลลี่
มา
ลิลลี่ลิลลี่
สวัสดีค่ะลูก
อันนี้แม่อันนี้แม่เออ ลิลลี่มาโตเป็นสาวแล้ว
เออโตเป็นสาว
เท่าไหร่แล้วลิลลี่ปีนี้
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดจริงไหมพี่สาวบอกหนูจะฮุบค่ายนี้จะไล่เขาไปอยู่ช่องยิวเจนแล้ว
ใช่ดู
อ่า
เออ
ทุกวันนี้ยอดวิวใน YouTube ยูเจนมากกว่าของค่าย
ไม่น้อยใจแล้วนะน้อยใจแล้วนะ
อย่าทิ้งกันนะ
อย่าทิ้งกัน
อย่าทิ้งกันนะแล้วก็
แน่นอน
เออ
แฟนคลับนะครับทั้งยิวเจนทั้งได้หมดสดชื่นไม่กินในชัดก็อย่าทิ้งช่องนี้นะ อย่าทิ้งช่องนี้นะนับวันยิ่งเบาเอานะโอเคขอบคุณนะน้องนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณบ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบายก่อนจะไปนี่เขาบอกเด็กปั้นเขานะ
อ่า
เด็กปั้นหนูชื่ออะไร
หนูแพลวได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
หนูแพรได้หมดได้สดชื่นเด็กปั้นเห็นว่าเพลงสิบห้าล้านวิวจริงไหม
นี่
ใช่ค่ะเพลงคณิตคิดชอบเธอค่ะ
อ่า
สองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกส่ง I love you สองสามปลาฉลามขึ้นบก
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
สี่ห้าหกส่ง
สี่ห้าหก
I love you
ส่ง I love you
อย่า
อย่าให้รู้ อย่าให้ครูรู้ ว่าชอบเธออยู่ เดี๋ยวก็โดนครูตี
อ่า
อา
เฮ้ย่ น่ารักมาก
ที่ที่มีข่าวว่าเจนนี่ดูแลคนในค่ายไม่ดี
ครับ
ดูพี่ตากล้องนะดูข้อข้อมือนะดูข้อมือพี่ตากล้อง พี่ออโต้ พี่ออโต้เขาบอกดูแลดูแลไม่ดีในค่ายอ่ะดูข้อมือ
เออเออ ดูข้อมือนะ
พี่
ดูสร้อยทอง
อ่า
ขอโทษนะพี่อันนี้ผัวแม่
เอาเอา
ราวทูอาหารเสริมสำหรับท่านชาย บำรุงร่างกาย บำรุงเลือด และหัวใจ สนใจสั่งซื้อ แอด ลาวทู